ช่องอลันนิจาวัสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลันนิจาวัสกี้แฟนเพจ
สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์วัสกี้และวันนี้จะเป็นการโม้หน้ากล้องนะครับผม คงจะเห็นเห็นอยู่นะครับผมที่ผมนอนกลางมุ้งแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าที่นี่ไม่ใช่ห้องนอนของผม แล้วผมอยู่ไหนล่ะตอนนี้ก็ที่เดิม <laughs> ก็คือห้องเก็บของข้างนอกบ้านของผมเอง คงจะเข้าใจนะว่าตอนนี้ผมอยู่ในสภาพไหน สภาพก็คือผมเก็บตัว <laughs> คือไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เป็นเพราะว่าผมเป็นห่วงทางบ้านของผมนะครับผม ซึ่งก็เรื่องโควิดนั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็คือแบบทางบ้านผมบอกว่าให้ผมเก็บตัวสัก สักสิบวันแล้วกัน ประมาณนี้ ก็ทนๆหน่อยสิบวัน คือผมคงจะไม่เล่านะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่มัน เอ่อ แย่สำหรับตัวผมนั่นก็คือ ผมไม่สามารถทำคลิปภาคบรรยายแล้วก็คลิปแคสเกมได้เลย ก็เนื่องจากที่นี่มันไม่ใช่ห้องนอนของผม แล้วเสียงมันเก็บไม่ได้ไง ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงแมวเสียงหมามันร้องนะ แล้วก็ที่แน่ๆก็คือพวกรถ พวกรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ที่มันแล่นผ่านไปผ่านมาก็ด้วย ก็ไม่เป็นไรอดทนเอาแค่สิบวันเอง แต่ว่าผมไปทำงานแบบว่าไปทำงานประจำนะยังปกติไหมก็ปกตินะ แต่ว่าแค่เวลากลับบ้านนะ ผมไม่ได้เข้าไปในบ้านไง ผมก็มานอนมาพักอยู่ตรงห้องเก็บของนี่แหละ แต่ถามว่ามันก็อยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นะ และอย่างก็คือโชคดีที่ผมยังมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่นะ มันดีตรงที่ว่าอย่างน้อยผมก็จะได้เขียน เอ่อ เขาเรียกว่าเขียนบทสคริปต์นะเนาะในการพากย์บรรยาย หรือพวก footage ที่ผมทำไว้ แล้วยังไม่ได้แปลหรือว่าเขียนบทพูดนะเนาะ ก็จะได้เขียนบทพูด อืม คือมันก็ถามว่ามันเลวร้ายมันแย่ไหม มันก็ไม่ถือว่าเลวร้ายหรือแย่ซะทีเดียว คืออย่างน้อยมันก็มีอย่างอื่นให้ทำบ้าง แน่นอนว่ามันไม่ฟุ้งซ่านหรอกนะ ที่จริงถามว่าอย่างน้อยนะ อย่างน้อยมันก็ทำคลิปโม้หน้ากล้องได้นะ ถ้าหากทำคลิปไลฟ์สดเนี่ย ถามว่าโอเคไหมก็ คงจะไม่ดีกว่านะ เพราะว่าผมคงไม่อยู่ดึกอยู่ดื่นอะไรอย่างนี้หรอก ซึ่งส่วนใหญ่นะ ถ้าหากใครที่ดูคลิปโม้หน้ากล้องของผมนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าผมจะทำคลิปแค่ประมาณ แปดถึงสิบ นาที แล้วผมก็จะปิดคลิปแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าคลิปโม้หน้ากล้องนั้น ให้สันนิษฐานไว้เลยนะครับผมว่าเป็นคลิปที่แบบว่าผมทำเสร็จแล้วผมจะเข้านอนทันที <laughs> แน่นอนว่าทำยังไงก็ได้ที่แบบว่าให้ช่องของผมน่ะมันมีคลิปลงเรื่อยๆนะ คนดูน้อยก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็พอได้แบบว่าช่องมันได้เดินหน้าต่อไป เป็นการเลี้ยงช่องอย่างหนึ่งอะนะ แล้วก็เป็นการที่ทำให้คนที่แบบฐานแฟนคลับเขารู้นะว่าผมน่ะยังสุขสบายดีอยู่ แล้วผมก็ยังทำคลิปลงไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมหายไปนี่ก็ก็มีบ้าง อย่างเช่นการศึกษาเกี่ยวกับพวกคริปโต แล้วก็อาจจะมีแบบแบบเป็นไข้อ่อนๆนะ ก็มีบ้าง หรือบางทีก็อ่อนล้าบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าถามว่ามันก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้าหากร่างกายไม่ไหวก็ต้องพักผ่อน ผมจะไม่ฝืนแบบว่าทำแบบ แบบว่าพอกลับจากงานประจำแบบเหนื่อยๆ หรือว่าทำงานแบบงานส่วนตัวแบบว่าพวกแบบพวกงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยๆ แล้วก็ยังจะทำคลิปแบบฝืนทำ ผมก็คงไม่หรอก เพราะว่าผมจะดูแลตัวเองนะ โดยที่แบบว่า ถ้าหากตัวเองไม่ไหวก็อย่าเพิ่งทำคลิปเลย สู้ดีแบบว่าพักผ่อนให้ตัวเองหายเหนื่อย แล้วก็มาทำคลิป แล้วก็ทำคลิปได้ตลอด ดีกว่าที่แบบว่าฝืนร่างกายตัวเองจนป่วยแบบป่วยแบบหนักเลยแหละ แบบว่าเป็นไข้หนักเลย ไม่ใช่ไข้อ่อนๆนะ นั่นนะคือแย่เลยนะนะ แน่นอนเนาะ ยิ่งเป็นโควิดด้วยอะ เดี๋ยวโดนรวบ <laughs> เพราะว่าเป็นนิดเป็นหน่อยเขาก็จะรวบอะนะ ก็กลัวอยู่นะ คือมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะเนี่ย อย่างที่ อย่างที่แบบผมก็เจอมากับตัวเหมือนกันแหละ ที่แบบมันรู้สึกจิตตกนะ อย่างที่เขาแบบเขียนกันหรือว่าแซวกันเล่นๆนะ ที่แบบว่า เฮ้ย กูติดหรือเปล่า กูติดหรือเปล่าเงี้ย ซึ่งแรกๆก็มันรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่แบบตลกๆนะ แต่พอแบบมัน มันใกล้ตัว เอ่อ พอมาเจอแบบมันใกล้ตัวแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตลกเลย ซึ่งผมก็โดนมากับตัวแล้ว ก็เลยแบบประมาทไม่ได้เลยนะ ไอ้เรื่องแบบนี้ ถ้าเป็นมานี่ คนที่ซวยมันไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวไง ทั้งครอบครัว ทั้งคนรอบข้างของเรานะก็ซวยไปด้วย เอาเข้าจริงนะ ตอนนี้นะก็ทำได้ก็ทำได้แค่นี้แหละเนาะ ช่วงที่ ช่วงที่ผมแบบเก็บตัวอยู่อย่างเงี้ย ก็จะ ก็จะแบบว่าเตรียมอะไรที่แบบทำได้ก็จะทำทำไปก่อน ดีกว่าที่แบบว่าอยู่เฉยๆอะเนาะ อย่างเขียนบทพูดแบบว่าดูฟุตเทจแล้วก็เขียนบทพูด หรือไม่ก็ทำสคริปต์ในการพากย์บรรยายหลังจากที่ผมเก็บตัวครบเมื่อไหร่อะเนาะ ก็ค่อยมาทำคลิปให้ทุกคนดูต่อ ก็มันช่วยไม่ได้อะเนาะที่เป็นแบบนี้ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก โอเค ผมว่าน่าจะได้เวลาสมควรแล้วแหละเนาะ ผมก็ขอตัด part ได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง ฝันดีนะครับ